โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้เรากันอยู่ในเกม Anime Punching Simulator เหมือนเดิม วันนี้เรามาหาตัวลับกัน โอเค อย่างแรกก็คือดูนี่ ตัวลับอยู่บนตึกตรงนี้ มันใช้เงิน 20 PD QD เอ้ย QD QD แล้วก็ลงเรามาสุ่มนี่ มันบวกเท่าไหร่ บวก7 ล้าน7 ล้าน 8โอเคมา เรามาวิธีหากันดูพอเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมเดินมาเลี้ยวขวา นี่ตรงนี้ เดินมาเลี้ยวขวาตรงนี้ แล้วก็ตามมาให้ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็กระโดด แล้วก็ให้มันขึ้นไปข้างบนให้ได้ นี่กระโดดแบบนี้แบบพอเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดออกแล้วก็กระโดดเข้าให้มันขึ้นไปข้างบน แล้วก็ที่สูงก็จะอยู่ตรงนี้อาจจะขึ้นยากหน่อยมันเป็นตัวลับขึ้นยากโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ใครชอบก็กดไลค์ด้วย กดแชร์นะไอ้หนุ่ม บ๊ายบาย